โอ้เขาเรียกแล้ว รอ โอ้ยติดแดงหรือเปล่าไม่รู้เด้อ <laughs> โอ้โหเขารอ วัยรุ่นใจร้อน วัยรุ่นใจร้อนเรียกจ้ะ เดินช้าก็ไม่ได้นะ เดินเร็วผู้ชมจะตาลายเดินช้าก็ไม่ได้ ตำรวจบ้านใจร้อน อากาศดีๆเย็นๆสดชื่นเย็น ไม่รู้กี่องศา สวยงาม บรรยากาศ ท้องฟ้าแจ่มใส หน้าหิมะเขาจะมาเล่นสกีกันตรงนี้ จุดชมวิวอย่างดี ท้องฟ้าอย่างสวยงาม เฮ้ยเย็น ขอสักประมาณสิบ สิบห้านาทีเนาะเดี๋ยวก็ลงละ เนี่ยลมจริงๆนะ อย่าไปเดินใกล้ต้นไม้ผุเด้อ จะมากินเชี่ยนี่ใกล้ๆขี้หมาดิ สวยเนาะ สวัสดีค่ะ พามาเดินเล่นชมวิวค่ะ หน้าบ้าน ย้ายมาเป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วยังไม่ได้ดูเลย เพิ่งขึ้นมาวันนี้ ขึ้นมากับทหารเสือ ชมวิวเมื่อกี้เพิ่งลงมาจากจุดชมวิว งามเนี่ย ลานหินน่าเอา ของมาปิ้งย่าง ใกล้ๆบ้านเนี่ย พาเด็กๆมาเดินเล่น วันนี้ท้องฟ้าเปิด แต่ก็เย็นอยู่นะ ลม หนาวลม จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ฮะ ทางที่เขา เล่นสกีกันหน้าหิมะ ให้ยายเดินก่อนแล้วกัน สวยอ่ะ งาม เคยมาเล่นสกีครั้งหนึ่งนะปวดขาไปไม่ไหวเนาะ เขาเล่นสกีเขาต้องฝึกตั้งแต่เด็กตัวเองมาเล่นตอนแก่ <laughs> ได้แบกไอ้ไอ้ไอ้ที่เขานั่นสกี ไม่ไหว ไปไม่รอด หลายปีแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ พามาดูสถานที่สวยๆค่ะ ต้นไม้ตายยืนเยอะแยะเลยเนี่ย ทำไอ้เอาไป ฟืนเนาะบ้านเรา ถ้าบ้านเรา เสียงนกหัวขวานหาไอ้ หนอนกินดังปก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  ไอ้ที่ล้มก็นั่นอยู่ถ้าเกิดว่าลมๆนี่ไม่ไม่น่าไม่น่ามาเดินนะ ก็เป็นภูเขาหินเนาะ ต้นไม้มันที่ ค่อยทน แต่ก็มีสายไฟนะจะคงสายต้องมีบ้านคนข้างในหรือว่าสำนักงานสำนักงานอะไรสักอย่าง แดดเปรี้ยงๆก็หนาวเอาเรื่องนะหนาวลม หนุ่มๆอยู่ข้างหลัง อยู่ใกล้ๆแต่ไม่ค่อยได้ขึ้นมา วันนี้ เด็กๆมาก็เลยพามาเดิน น้ำมูกเริ่มไหลแล้วเนี่ย ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้เพราะว่า อีกสักพักแบตก็คงจะหมดแล้ว เด็กคงไม่เดินตามมาแล้วแหละ มิตา วิ่งตามแล้ว หนึ่งลาย ยักษ์ซาโกกาเวลา ยักษ์ซะ ยังเดินไหวอยู่ทหารเสือ หิมะเริ่มละลายหมดแล้วมีจุดหนึ่งที่ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะที่มัน ยัง ค้างก้อนหินเนาะตรงเป็นเป็นแอ่งมันจะเป็นน้ำแข็งอยู่ ก็มีถนนเดินทางเดินกลับด้วย เดินออกกำลังกายเนี่ย อ่าทหารแซงหน้า หลานตัวเองคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ ท้องฟ้าบลูสกายเลย สีท้องฟ้าสีสวยมากเลย เราเดินกลับไปทางนี้ได้ไหม เราว่าน่าจะเดินกลับทางนี้ได้นะหรือยังไง ยายยายเดินก่อน หรือว่าจะเดินไปข้างล่างนู่น ไหวไหม ไงมีถนนจะมีรอยจักรยานด้วย รอยจักรยาน แต่ ทั้งเดินทั้งจูงนั่นแหละมั้ง ทั้งปั่นทั้งจูงแหละ ถนนเป็นแบบนี้เนาะ อุ้ยอุ้ยระวังระวังลูกวะโร วะโรวะโร อ่ะ เดินต่ออีกแล้ว ช้างน้อยเดินออกหน้าแล้ว พามาเลาะป่านะคะ <laughs> มาเลาะมารับลม เปลี่ยนบรรยากาศอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมเนาะ ข้างล่างก็มีถนนนะ อืม มีถนนหลายสายด้วย ฮันเน็ต ตุเลกตันไหม ย่อ อืม ไม่ในชิ้นเนี่ยอะไร ตัสะ มีการได้อุ้มกันแล้วข้างล่าง ยักษ์สักก่ะ อืม ย่อกอร์
Joo.
เนี่ย
Mä en tiedä, mistä se on lähtenyt.
มีคนบางคนได้ขี่กุ่งแล้วขี่กุ่งแล้ว นู่นถนนลูก เห็นไหมตาเขา ตรงนู้นมีสะพานด้วยแหละ นู่นน่ะ มีคนเดินมาไม่อยากไปถ่ายหน้าเขา
เจ้ากันยางมานะ เจ้ากันยางคนเฮามาเนี่ย
บ่ฝุ่นสะพานไหมไม่สะพาน
อ่า อ่านั่นน่ะ ต่อซากเกินลื่นใหญ่ซากที่นั้นมันอะไรเลย
ซาเกอร์ ดีไม่มีแดดเลยนั่น ไม่อยากถ่ายพ่อใหญ่ให้เดินไปก่อน
ทำมันหรือเปล่า
ฮะ
บอกที่เราพวกเราเอง ที่เป็นน้องแค่ขาดแค่คุณตัวอะไรการถูกของแบบเป็นไงอ่ะ
เออ คนบางคนได้อุ้มและ บรรยากาศก็ดีดี มิจ้าเอมิจ้า พี่สายปีนพาหมาน้อยมาเดินเล่น บ้านหลังไม้หนูเด้อพี่สายพิน อยู่ติดอยู่หน้าบ้านเลย จุดชมวิว <coughs> ไม่รู้จะติดแดงไง <laughs> อุตส่าห์ถ่ายหลังเขาก็หันหน้ามาให้เราดูอยู่นั่นแหละ ไปไปไป <laughs> ลงจากนี่ไปไปไปไอ ทำเป็นส่วนตัว <laughs> พาออกมายางเล่น เขามาเล่นน้ำ วันที่สิบเก้าหนูหนูสิขึ้นบ้านใหม่เด้อหนู ไอซื้ออพาร์ตเมนต์ห้องห้อง ห้องนอนห้องครัวแล้วก็ห้องรับแขก แล้วก็มีระเบียงด้วย หลานๆบ่ไหวแล้วนะคนนั้นน่ะ ได้อุ้มแล้ว ย่างบ่ไหวแล้วสิหลับบ่หั่นน่ะ <laughs> จะหลับแล้ว <laughs> เฮ้ย เย็นอยู่ เย็นมือ ที่ที่เขามาเล่นสกีกันนะพี่สายพิน หนูเคยมาตอนสมัยหนูเรียนภาษาอยู่ สิบปีที่แล้วน่ะ ตรงเนี้ย เคยมาเล่นสกี เนี่ย หมูหมูป่า เอ๊ะคือว่า ใส่หลานลงมาแล้วเดี๋ยว <laughs> มาแล้วมาซาเด้ สวยงามน่ะ แต่ก็ต้องพาหลานๆกลับแล้วแหละ เดี๋ยวอากาศดีกว่านี้ค่อยมาเดิน รู้สึกว่ามันยังหนาวอยู่ อุ้ยมีมีน้ำด้วย โอ้น้ำหลังบ้านไง ไอ้ที่เขามาว่ายน้ำน่ะ หลังบ้าน มีที่ย่างบาร์บีคิวด้วยนะพี่สายพิน ข้างบ้านน่ะว่ายน้ำได้ด้วยย่างบาร์บีคิวได้ด้วย หนูมาอยู่ถึงหม่องอยู่เด้ เอเวียละนุกู เวย เพิ่น ฝุ่น อันนี้ก็ได้ เบิ่งเบิ่งยายพาไปเบิ่งน้ำ สวยพี่ นี่เด้ มีน้ำนี่เด้ ลงไปดูไหม อุ้ยยายกะสิล่มเองว่าไม่ว่าจะระวังแต่หลานเนี่ยยายนี่แหละที่ของขาเจ้าของล่ม นู่นน่ะมีมีน้ำด้วยเนี่ย เห็นไหม ก็แต่ซาอุ้ยมันตัสสะ เนี่ยตัสสะอ่อนอ่อนตัวอ่ะตัวอ่อน โอ้ยลูกระวัง <laughs> แม่นจะได้ลงหรอวะนี่ <laughs> อันเด อันเดอันเดสิบเจ็ดนาทีแล้วเด้นี่ ขาไปบ่ได้ถ่ายถ่ายขากลับ ฝุ่น ฝุ่นแหละเพื่อนเพื่อนอยากไปเพื่อนอยากมานะ มันขนาด เพิ่นความอยากดูอยากเห็น ท่อน้ำ ท่อระบายน้ำลูก ดูสิน้ำแข็งยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยทะเลใช่ไหมนี่นี่ดู เขาเขาเรียกว่าอะไรล่ำปีเนาะ เขาเรียกว่าสายทานเนี่ย อีกสักพักนะมาว่ายน้ำกับยายนะลูก ดูเสียดูเสีย เออเอาบาร์บีคิวมาย่างพร้อมมาว่ายน้ำน้ำ ลำธาร หนูได้อยู่หม่องดูดิได้จีสายพินเลย หนูซื้อสองหมื่นเจ็ดหนึ่งได้ห้องหนูน่ะ ยังอยู่อยู่บ่พี่สายพิน มีหม่องท่องเที่ยวหลาย เป็นอพาร์ตเมนต์สามชั้น เด้ เด็กน้อยเขามาเล่นน้ำแล้วเขาก็อาบแดดอยู่หม้องนั้นนี่บ่มีโขดหินมีมีทรายพร้อมพู้นน่ะ เห็นไหมลูก อุ๊ยตายลูกกูล้ม เอสตูท่านเก่งขนาดหลานไผวะบ่เจ็บอีกต่างหาก เบิ่งพู้นน่ะน้ำใสแจ๋วเลย อีกหน่อยมันหายหนาวแล้วสิมาว่ายน้ำอยู่พู้นหม้องสนามเด็กเล่นก็มี เห็นบ่งามบ่ลูกก็ตาตุเลอุ้ยมากะจอเลกี่ไปกะกะต่อ เหียกกะไปกะเมือดสิ้นเลย เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ งามเด้อ งามเยอะ โอ้ยกดไลค์ให้เนี่ยก็ได้ดอกเด้อ <laughs> ขอบคุณลมบนด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ เย็นมือ
Hei, mamma, muulahainen.
มูลหานินก่อ